สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทาง BG Sport ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก Leo Pre-Season Cup นะครับ 2025 อยู่กับผมกิตสาพยุงครับ และแม็กคอกแคกนิธิเดชกลิ่นจันทร์นะครับ กับการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องในวันนี้ครับ คู่ระหว่าง KHON KAEN UNITED นะครับ พบกับทางด้านของ BG ปทุมครับ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
นี่เกมอุ่นเครื่อง
ครับ
อย่างเป็นทางการของสโมสรที่ปีที่แล้วอยู่ลีกเดียวกันนะแต่ปีนี้เนี่ยฝั่งเจ้าถิ่นขอนแก่นเนี่ยตกชั้นไปนะครับแล้วก็มีภารกิจหมายมั่นปั้นมือว่าจะกลับมาสู่ไทยลีกหนึ่งได้ในฤดูกาลเดียว
ใช่ ใช่ ครับผมก็เนี่ยคิดดูบรรยากาศอุ่นเครื่องนะแฟนบอลยังเต็มเลย
คนยังมานะก็คือเรียกว่าบอลปิดซีซั่นไปครับ
ครับ
คนก็อยากจะดูพัฒนาการของทีมว่าเสริมทัพเป็นอย่างไรผู้เล่นใหม่ที่เอาเข้ามาเนี่ยเล่นดีไม่ดีไหม
ครับ ใช่ ภาคแบบทางการหน่อยบ้านโป่งครับเกมเริ่มครับขอนแก่นยูได้เขลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย เซตกันขึ้นมาปานเดชาขึ้นหลังกันไปครับไปตั้งกันที่เซนเตอร์ฮาฟ
กำแพงเมืองจีนอ่ะ
โอ้ สูงมากขึ้นหลังกันมาครับปานเดชาให้มาแล้วเปิดกลับเข้าไปจังหวะนี้ตวัดมาแล้วยิงอุ้ยพิสารเซฟซ้ำอีกทีไม่ได้ครับลูกนี้ตวัดยิงของคิมจีมินครับ
โอ้ย เป็นไงสูงเหรอสูงเหรอเปิดท้าทายครับคือจังหวะเล่นสั้นๆมาแล้วเปิดเนี่ยไปบริเวณนี้ให้บอลมันตกพื้นครับแล้วโอ้โหเคลียร์ไม่ขาดโดนช้าจ่อๆโชคดีพิสาร super save ครับ คือเปิดโด่งรู้ว่าติดแน่เลยเปิดพุ่งๆแบบนี้แล้วโอ้โหลูกนี้ก็ super save เลยครับพิสารครับ
จังหวะจ่อมากนะครับอโมริมเนี่ยจังหวะไขว้มาเนี่ย อามาดูก็รออยู่ตรงนั้นพอดีนะครับพลิกเล่นจังหวะนี้โอ้ให้สวยครับออกมาทางขวานพพลนะครับให้มาจังหวะที่อามาดูปั่นด้วยซ้ายฉลับมาวาลิสมงแล้วเหมือนเอ้า
จุดโทษไหมนั่นแหละครับ
อาจารย์โอ้โห
จังหวะมงแล้วบอลไปโดนมือครับวาริชชูทองโอ้ลูกนี้
โอ้หน้าเซ็งเลยครับ
จังหวะอามาดูหยอดมาแล้วจังหวะนี้ไม่มีอะไรนะครับโอ้แต่ว่านี่ครับไปโดนแขนก่อนครับวาริชครับคือจังหวะมงเนี่ยคิดว่าบอลมันจะลอยสูงกว่านี้ฮะแต่บอลเนี่ยเหมือนมันเด้งพื้นมันฉลับครับแล้วพอมันตกพื้นเนี่ยมันขึ้นไม่สูงครับขึ้นไม่ถึงหัวไปโดนแขน
ฟิลิปเป้ครับ จะ ทำสมาธิครับแล้ว วิ่งมาหยุดนิดหนึ่งแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับขอนแก่นยูไนเต็ดออกนำครับนาทีที่ 9 จากฟิลิปเป้อโมริมครับ
1-0 ครับแล้วดูจังหวะหลอกหน้าเท้าของฟิลิเป้ครับไปคนละทางครับแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่ต้องแรงครับหลอกได้ก็จบเลยครับ
คือจริงๆอ่ะโดนท้าทายมาตั้งแต่เกมรับ ช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับ โดนเลี้ยงจี้แบ็กสองฝั่งมา 2-3 ครั้งแล้วทั้งฟิลิปเป้ทั้งอามาดูแล้วลูกนี้
แม่นๆนะ
เดี๋ยวต้องดูวิธีการเพราะว่าซ้ายเนี่ยเป็นของโลเปสขวาชนาธิปโลเปสหยอดเข้ามาแล้วได้มงจนโอ้
โอ้ย
โอกาสทองเลยครับเซดีนเอเดียเย่ได้มงไม่เข้ากรอบครับ
คือเซดิน
ล็อกกลับมาก่อน มีเอกนิตวิ่งตัวเปล่าไปแล้วครับเลี้ยงจี้เข้ามา เอกนิตกลับมาที่ชนาทิพย์โดนลุมแล้วครับชนาทิพย์จะแตะหนีอามาดูยังเข้าเขตโทษเอกนิตทำชิ่งกับชนาทิพย์เปิดกลับเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับตีเสมอ 1-1 ครับจากมาติอุสฟอนาซารีครับ
มาแล้ ว พี่โย่งของน้องๆครับมาแล้วครับฟอร์นาซารีครับอุ่นเครื่อง2นัดมี2ประตูครับบาดูฟอร์นาซารีครับบุกเจเจบุกบุกเจครับ 1-2 แล้วเจกระชากมาลีดบุก 1-2 มาแล้วปาดมาช้าจ่อๆครับโอ้โห เจบุกบุกเจแล้วปาดมาฟอร์นาซารีแล้วยิงฉลาดด้วยนะครับคือมีตัวสไลด์มาแต่เลือกที่จะยิงไปทางเสา2ครับยิงหักข้อไปครับ
ครับ แต่ถ้าดู speed บอลวันนี้ BG เร็วกว่าวันเจอกับสารคามเนี่ย BG ทำได้ชัวร์ๆเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ
ชันอามาทะลุขึ้นมาครับเอกนิตเอ็มมาวีเว่หลุดเดี่ยวขึ้นมา อยู่ริมเส้นครับแล้วครอสกลับเข้ามาแล้วโอ้โหยิง
โอ้ โห
ไม่โดนครับฟอนาซารีกลับมาที่โลเปสให้มาที่เอนเดียเย่แล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห พยายามปั่นนะครับแต่ว่าเบียดเสาออกไปครับ
โอ้จังหวะฟอร์นาซารีได้กระโดดวอลเล่ไม่โดนครับเอ็มเวเปิดมาแล้วกระโดดโอ้โหกระโดดขาซ้ายแต่บอลโดนขาขวาแล้วจังหวะนี้เซดีนปั่นโค้งๆแต่มันโค้งไม่พอครับ
โอ้แต่ชุดนี้บุกมาสวยนะครับ เหมือนโดนคนดูบ่นอยู่ว่าบอลช้าวันนี้เล่นบอลเร็วมากเอกนิตครับเลี้ยงจี้เข้ามาเลี้ยงจี้มาแล้วลองยิงเองโอ้บอลตกพื้นแต่ว่าเข้ามือทางด้านของผู้รักษาประตูครับศิริวัฒน์
พาบอลลุยขึ้นหน้านี่คือสิ่งที่ BG อาจจะไม่มีในปีที่แล้วนะครับ
เจอกับชนาทิพย์ครับออกมาที่อามาดู อย่าให้เปิดง่ายๆครับอามาดูเลี้ยงตัดกลับเข้ามาซ้ายแล้วส่องเลยลูกนี้พิสารคว้าสบายครับ
นี่ครับบารมีถุงมือ APD ครับรับติดเท้าซ้ายเนี่ยคมอยู่แล้วดูครับก้มหน้ากดลูกนี้ตรงกรอบด้วยว่าพิสารไม่ได้ห่างตัวมากนะครับ
ครับผม ศิริวัฒน์ อิงแก้วเปิดขึ้นมาบอลแรกไม่ดีพานุพงศ์โดนอีฟานตัดได้ให้มาที่โดอีโล่งๆโดอีวิ่งมาแป้จะไปเรียบร้อยครับโอ้โห
เอามา โอ้
2-1ครับทางด้านของโทโมยุกิโดอีครับซัดให้ BG ขยับนำอีกครั้ง
พี่ดอยของเราครับดูจังหวะไปตัดฟาวของอิรฟานครับเราไม่ฝ่ากระแทกเหลี่ยมดีกว่าแล้วแทงลูกนี้ไม่ล้ำครับจับบอลแล้วเอียงขวาปั่นเลยครับเสาแรกครับ ศูนย์หน้าชาวดอยครับพี่ดอยครับ
ไม่ใช่
โดอีครับ
โดอี
เอียงปุ๊บแล้วเสาแรกครับผมลูกนี้ยิงเด็ดขาด้มากครับ
โอ แต่เลือกหลอกยิงนะคือเหมือนเอียงไปเสาสองแล้วแต่ว่าหลอกผู้รักษาประตูครับ
ครับ
เนี่ยครับจับแล้วมองเสาสองแต่เลือกเสาแรกแล้วยิงดีน้ำหนักดีครับโดอี
เด็กดอยของเรามาแล้วครับ
เปลี่ยนวางยาวมาครับฟิลิเป้เอาบอลลงแล้วฟิลิเป้จ่อๆยิงลูกนี้โอ้โห
เอา โอ้ ย
พิสารครับโชว์ super save โอ้โหแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกมาครับอ้าวบอลหลุดเหมือนกันครับเอ็มมาวิเว่หลุดมา
เอา เอ็นทีค่าที
เอ็มมาวิเว่ครับเจอ สอนแล้วโดอีได้บอลโดอีบอลแรกจับแล้วยิงงูเบาเกินไปเหมือนกันครับคนละหมัดเลยตอนนี้
คนละเซฟครับพิสารศิลวัตรเอาโอ้โหเกือบได้แล้วก็เกือบโดน
โอ้ โหมันนานๆได้เห็น BG เล่นบอลเร็วแบบนี้ครับคือ2จังหวะถึงประตูเลยครับ โลเปสครับไปแย่งมาได้แล้วหมดเลยครับ ในครึ่งแรก45 นาทีนะครับเป็น KHON KAEN UNITED ตามหลัง BG ปทุมอยู่1-2ครับ
ขอนแก่นที่นำก่อนครับจากจุดของฟิลิปเป้โมลิมครับส่วนที่ BG มาตีเสมอจากฟอร์นาซารีครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากโดอีนะครับ
เอาละครับทุ่มขึ้นมาครับ KHON KAEN UNITED งัดกันอยู่จังหวะนี้แล้วเปิดเปลี่ยนฝั่งขึ้นมาทะลุมาแล้วครับโอมวัดเลยแล้วจังหวะนี้ยังบล็อกได้นะครับโอ้โหบ็อกดานโนวิช
บล็อกดาโดวิดบล็อกบอลไปแล้ว
เป็นเซฟครั้งแรกเลยครับ
พนุพงศ์พลซานะ
พนุพงศ์บนซา
นี่ก็ลงมาใหม่ก็ยืนหน้าเป้าเลยแล้วดูครับสอดมาบล็อกดาโนวิดโอ้โหนี่เป็นไงล่ะสมกับฉายาดอนนารุม่าเมืองปทุม
ครับ
บล็อกดาโนวิดออกมาบล็อกบอลลูกนี้ไปแบบบุดวิดนี่เป็นไง
โอ้โห
บล็อกดาโนวิดบล็อกบอลบุดวิดครับนี่สุดยอด
เฮ้ยทรงดีอยู่นะฮะบ็อกดานโนวิช
ไวนะ
ออกมาซ้ายสุด แล้วเปิดไปที่ว่างครับมีตัวสปีดขึ้นมาอาทิตย์บุตรจินดาเจอกับกฤษดากาแมนอาทิตย์คืนหลังกลับมาแล้วได้โอกาสยิงกับฟิลิปเป้วิ่งมากดไม่จับเลยลูกนี้แต่ว่ามันไม่เข้ากรอบครับ เปลี่ยนฝั่งออกมาให้ฟิลิปเป้ครับพักอกลงฟิลิปเป้เลี้ยงจี้เข้ามามีณัฐวุฒิเข้ามาซ้อนฟิลิปเป้อาศัยความเร็วครับเปิดอู้ไม่เปิดแล้วเลือกยิงเองไหมเนี่ยโอ้โหแรงขนาดนี้ครับ
โอ้โห กะแสกหน้าเลยครับโอ้ฟิลิเป้ยิงครับต้องดูว่ามุมมันแคบขนาดไหนจังหวะแต่หนีมาได้แล้วมุมเนี่ยมันโอ้โหมุมมันไม่มีแล้วนะครับคือยิงแล้วยิงพอยิงซ้ายเนี่ยมันกลายเป็นซ้ายออกไปอีกนะครับคือถ้ายิงขวายังพอจะแสกหน้าได้
โอ้โห ครับผม ครับ ดึงช้าให้ไปที่ศิวกร วนกลับมารอบนึงครับให้กลับมาที่เจริญศักดิ์ ทะลุขึ้นมาครับโดอิ ยิงจังลูกนี้โอ้โหเข้ากรอบด้วยครับแต่จะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้
อุ้ย ล้ำหน้าไปก่อนเหมือนกันครับจังหวะ2
ได้แล้วครับพุทธวงศ์มองหาเพื่อนคืนหลังกลับมาโอ้โหจ่ายบอลดีมากพุทธวงศ์ลูกนี้ยังเอายังเหรอโอยเกินโอยเกิน
ยัง เอามาซ้ายอ่ะ
มาทีครับมา
ซ้าย
ซ้ายไม่ให้ครับยิงเองโอ้พงษ์วิทย์แล้วจังหวะนี้ต้องเซฟครับโอ้เจ้าตัวเสียดายเลย
โอ้โหยิงเอง
ลูกนี้ไม่ปั้นพุทธวงศ์น้องรักของพี่ แต่ลูกนี้ยิงดีนะครับแต่ว่าศิริวัฒน์ยังปัดเอาไว้ได้ รับบอลมาครับบอลมาที่พุทธวงศ์แล้วเบิ้ลเร็วมาจังหวะนี้พงษ์วิทย์ลากเข้ามาครับมีพุทธวงศ์คำทางแล้วเอาเติมขึ้นมาครับพุทธวงศ์จังหวะนี้มองหาเพื่อนเปิดเข้ามาจุดนัดพบโดอิดึงแล้วยิงตรงนี้โอ้โหโอ้ยิงไม่เข้านะเข้านี่พุทธวงศ์
เอาล่ะ โอ้โห
assist ว่ะ
โอ้เกือบได้ assist กับพุทธวงศ์แต่ว่า
โอ้ ไอโดอิไม่ยิงดีๆแล้วโอ้โหลูกนี้ โดอิลูกเมื่อกี้สำคัญเลยนะครับจังหวะถ้าได้ 3-1 นี่น่าจะปิดเกมเหมือนกันแต่ลูกนี้ยิงไม่หนีตัวสิริวัฒน์เท่าไหร่ครับ วิ่งมายิงจังหวะนี้
เอา
เอาเลยครับลูกนี้หันกลับมาทีตัดกลับมานี่ขอนแก่นยูบุกแล้วโอกาสยิงจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
ยังกินบ็อกดานโนวิชไม่ได้
ว่ายังลูกนี้ปั่นโค้งๆแล้วแต่ยังอยู่ครับ จังหวะออกบอลเนี่ยไปพลาดเองครับโอ้แก้ตัวครับไปจ่ายให้นั่นแหละครับไปจ่ายให้วรลิศครับแล้ววรลิศเนี่ยมั่นใจครับแต่เข้าซ้ายปั่นโค้งๆแต่บินโอ้โห เห็นแบบนี้แฟนๆ BG บอกของจริงครับดูครับ
โอ้โหจะเข้าอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้เนี่ยครับ
อ้าวมาอีกทีเอามาเซฟอีกแล้วโอ้โห
เอาดิเซฟอีกโอ้โห เฮ้ยมันปั้นตัวเองวะเนี่ย
ไอ้ลูกเมื่อกี้ก็จ่ายน้ำหนักขาด โอ
เปิดมาธินกรหม่งตรงตัวโอ้โหแต่ว่าปฏิกิริยารวดเร็วครับ
้ เอาไว้มีคนมาท้าดวลนิวเอทลิตหน่อย เดินดูเล่นสูตรไหนครับพนุพงษ์ข้ามหลอกไปแล้วครับแล้วปั่นจังหวะนี้เสาแรกโดนเสาโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้
อุ้ย แล้วจะฟ้องว่าฉลับได้ไหมครับฉลับไหมครับจังหวะปั่นแล้วโอ้โหมัน
ไม่โดนใครครับ ไม่โดนนี่
เหมือนไม่โดนอาจจะงงครับพอหันไปเจออภัทรพงศ์ก็โอเคยิงลูกที่เสาแรกเอาแล้วซ้ำ
ใครครับ โอ้ลูกนี้ ซ้ำโอ้เรียบร้อยได้เปล่า
เรียบ ได้ไหมได้ครับศิวกรเตียตระกูล
ได้ดิได้ดิ โอ้เป็นต้องชมตั้งแต่ศิวกรพลสันนะครับที่ยิงอัดเข้ามาครับ
ดูจังหวะขึ้นมาครับ เป็น เนี่ยครับบอลจากแนวรับครับแล้วจ่ายยัดมาโอ้ต้องดูว่าล้ำไหมครับเบิ้ลมาโอ้ไม่ล้ำครับแบบนี้ครับ
โอ้ไม่ล้ำครับ
ศิวกรพลสันแตะเข้าขวาข้างถนัดกดลูกนี้เซฟแต่บอลไม่ไปไหนครับไปตกตรงนั้นเนี่ยศิวกรเตียตระกูลจ่อๆเลยครับ ปัดไม่ออกครับก็โดนลูกนี้ชาร์จเข้าไปครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับยืนเช็คลายดีแล้วครับอาเฟยครับ
ลูกนี้ศิวกรพลสันเคลื่อนที่มารับบอลแรกดีนะครับ รับบอลมาจากพงลวิทย์แล้วก็ ยิงอัดเข้ามาครับ มีพานุพงษ์พลซานะครับ ไม่เล่นครับข้ามหลอก เปิดเข้ามาจังหวะนี้มงแล้วบ็อกดานวิชเอ้าลูกนี้
โอ้ย
พยายามฟ้องว่ามีธงแต่ว่าไม่ได้ครับเป็นบอลของ KHON KAEN UNITED นะครับได้ประตูที่2ครับไล่ขึ้นมาเป็น 2-3
จังหวะนี้ทำไมกองหลังไปหยุดเล่นครับหยอดมาแล้ว
อุ้ยมันเหมือนล้ำหน้านะ
คือถ้าบอลโดนจังหวะแรกอะล้ำแน่ครับ
เมื่อถ้ามี VAR ผมว่าล้ำหน้าลูกนี้
เนี่ยต้องดูว่าบอลจังหวะแรกอะโดนหรือเปล่าครับ
เพราะว่า อาทิตย์ห้อยมาคนเดียวอะจังหวะแรกอะ
ใช่ครับ จังหวะนี่ครับคือไม่ถ้าโดนธินกรเนี่ยล้ำแน่ๆครับแล้วเรียบร้อย
แล้วก็จบ 90 นาทีนะครับ KHON KAEN UNITED เปิดบ้านแพ้กับ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-3 ในศึกลีโอปรีซีซั่นคัพ 2025 ครับ